สี่ยัง F ได้เรื่อยๆเลยนะคะ ยังสามารถ ซี เอฟ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ F มาเพิ่มได้เลยแม่ อ่ะตัวนี้ Dress หนึ่งศูนย์หก เอ นะคะ หนึ่งศูนย์หก เอ ชื่อรายการว่า Dress อะไรพรีเมียมสักอย่างหนึ่ง
เดรสแฟชั่นพรีเมียม
เดรสแฟชั่นพรีเมียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานคะเดรสสั้น เดรสยาว คะเนื้อผ้าด้วยนะคะ คะเนื้อผ้าแบบไหนบ้างคุณน้อง ตัวนี้ก็คือนางก็จะผสมทั้งตัว cotton ตัวผ้าลินินนะคะ โพลี ชีฟอง กำมะหยี่ รวมมาทั้งหมดเลยนะคะ รวมสไตล์มาเลยคุณแม่อันนี้ดูนี่นะ เนี่ย เห็นไหม นางก็จะรวมๆแบบมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนสั้นแขนยาว เอ่อ แขนตุ๊กตานะคะ งานปาดไหล่ งานจ้ำแขนจ้ำเอว อุ้ยนี่เลย นี่เลย ลูกค้าหวานมาก หวานมาก สวยมาก คาเฟ่เยอะนะลูกค้าตัวนี้ ออกสไตล์คาเฟ่เยอะ ออกเดทเดทคาเฟ่แม่ อุ้ยอันนี้แซบนะ อันนี้คือแซบเลย สุดๆ ตาข่ายด้วยนะ เป็น ซี ทู ด้วย แซบมากเลย Dance on the floor มาก Dance on the floor สุดๆ นี้เลยค่ะ ตัวที่วีถือตัวนี้เลิศมากลูกค้า เลิศมาก สวยมาก นี่นะคะ สายเขาเป็นนี่ค่ะ เป็นโซ่มีเพชรนะคะ ลูกค้า <laughs> เออ สวยจึ้ง สวยจึ้งจริงไรจริงลูกค้า งานผสมมาเลยแม่ รวมสไตล์ รวมแบบ เน้นนะ ตัวนี้ที่เขาใช้คำว่าพรีเมียมคือนางเหมือนจะ คือเรียกได้ว่าเหมือนคัดมาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยตำหนิก็จะมีคะปนไปค่อนข้างน้อยเนาะ งานผ้าช้ำก็จะน้อยลงนะคะ ลูกค้าขาราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะน้องแพร
ราคาสามพันเก้าค่ะ
ราคา สามพันเก้าร้อย บาทค่ะอุ้ยน่ารักมา
ว้าวน้องงัว
ก อุ้ยน้องวัว น้องวัวนะ ตัวนี้ อันนี้ของวิเป็น cotton ขาว เป็น cotton ขาวเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะผสมกันไป ลูกค้าชอบ feel ไหน feel คาเฟ่หรือ feel สไตล์เซ็กซี่ ลูกค้าไปคัดไปแยกกันก่อน เพราะว่าอันเนี้ยมันก็จะมีผสมทั้งแนวคาเฟ่นะคะหวานๆ แล้วก็เป็นสไตล์สายฝอตัวแม่นะคะ งานราตรี งาน prom อะไรอย่างเงี้ย คือนางจะรวมไปหลายแบบนะคะ งานจะรวมไปหลายแบบเลยเนี่ย พวกผ้า silk พวกผ้าอะไรก็มีนะลูกค้า เว้ยอันนี้เลิศละของยังไง อ๋อ เป็นปาดนะคะ ตัวนี้นางเป็นปาดไหล่ นี่ ผ้าแบบ เลยอนนะคะอุ้ยนี่เลย โอ้ my god นี่เลยค่ะ ตัวแม่ตัวมันดาที่สุดนะคะเลิศเลิศปังปัง หรือจะเป็นสไตล์เรียบร้อยนางก็มีนะลูกค้า สไตล์เรียบร้อยหวานๆเข้าวัดอะไรเงี้ย เออว้ายนี่เลยเหมือนจะหวานแต่นางมีความแซ่บนะเหมือนจะหวานแต่หวาน
ตัวคลอดบุตร
<laughs> เหมือนจะหวานแต่นางมีความแซ่บนะ
นี่ต้องเจอตัวแดงตัวนี้
เออ
ต้องเจอตัวแดงตัวนี้
เออ ต้องเจอตัวแดงตัวเนี้ อันนี้คือแดงแบบแดงไหน เป็นแดงแม่นิ้งเท่านั้นนะคะเออ นี่สวยมาก ฮะ <laughs> เจ๊หนิงวะครับ <laughs> อุ๊ยลูกค้าอันนี้สวยมากเลยอะ เป็น feel แบบใส่บาปิดจุกเนาะ
อุ้ยคัดหัวได้เยอะนะเนี่ย
เออ วิงานหัวโดดเยอะมากเลยคาเฟ่เยอะมาก
ไซส์ใหญ่เยอะไหมคะ
คาเฟ่เยอะมาก ไซส์ใหญ่เยอะไหมจากที่ตาเนื้อเห็นก็คือมีสาวอวบไป มีติดสาวอวบไปเป็นพวกผ้าเลยอนนะลูกค้าผ้าเลยอนผ้าโพลีอย่างเงี้ยตัว cotton ก็มีไซส์ แอล เอ็กซ์ แอล นะ นี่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 อันนี้วิใส่ได้ตัวนี้วิใส่ได้ อุ้ย Made in Korea นะ อันนี้ป้าย Made in Korea นะลูกค้าสีม่วงในในกล้องมัน drop ๆหน่อยแต่ตัวจริงผ้าใหม่มากเลยอะผ้าเอ่อตัวสีผ้าจะชัดขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง ระดับนะลูกค้างานจริงนะแต่ในกล้องเหมือนสีมันจะ fade fade นิดนึงสีจะออกซีดๆหน่อยนะแต่ว่าของผ้าผ้าจริงอะสีเขาจะสีเขาจะสด นะคะสีจะสดเลยลูกค้า อันนี้สาวอวบใส่ได้แต่ไม่ได้ถึงอวบกับแบบว่าประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล ทั้งหมดนะลูกค้าประมาณ แอล เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้ได้อยู่ประมาณ แอล เอ็กซ์ แอล ประมาณนี้ได้นะคะ
โอ้ย
ว้า วว้าวแซ่บมาก แซ่บมากนี่ไงที่พี่บอกว่าอันนี้คือไปคัดได้ มันสวยมากเลยคุณแม่ สามพันเก้าร้อย บาทน้องแพรบอกรหัสให้พี่เลย
ลูกรีวิวพอพานห้าห้า
อุ้ยนี่สวยมากลูกค้า พอพานห้าสิบห้านะ พอพานห้าสิบห้าลูกรีวิวได้ตัวสวยๆแบบนี้ไปทุกตัวค่ะ ได้ตัวสวยๆแบบนี้ไปทุกตัวเลยคุณแม่ อุ้ยแอดฟ้าตัวนี้ก็ลดนะนางมาเป็นแบบงานปักดอกไม้ อุ้ย ลูกค้ามันสวยมากเลยอะ ดอกไม้ทั้งตัวเลยนะคะอันนี้หน้าและหลังนะคะ เป็นช่อดอกไม้ดอกอะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาอีกแล้ว แซบๆมาอีกแล้วลูกค้านี่นี่ลายดอทลายดอทปาดไหล่ค่ะตัวนี้สาวอวบได้อะถ้าวิสัยก็นี่ค่อนข้างที่จะแซบอยู่นะสั้นมากเลย เออค่อนข้างที่จะแซบอยู่นี่โลลิค่ะ นางมาแบบโลลิเมดสาวเวอร์ และตามด้วยตัวนี้ค่ะนางเป็นไอ้นี่แก นางเป็นไอ้นี่มัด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 เออนี่นี่นี่ นางเป็นมัดมาค่ะตัวนี้แซบมาก สุดๆลูกค้าอ่ะตัวนี้เป็นงานเดรสพรีเมียมนะแม่รหัสเต็มเต็ม เอ หนึ่งศูนย์หก นะเฮ้ยงานหัวโดดเยอะมากเลยอะ งานหัวเยอะนะลูกค้าตัวนี้คัดหัวได้เยอะเลยอะ อ่าคัดหัวได้เยอะเลย งานหัวแบบ ลูกค้างานพรีเมียมอยู่นะผ้าใหม่มากทำน้อยมาก
นี่ค่ะ
งานผ้าช้ำน้อยมาก
ลูกใหม่มอม้าสามเก้า
อืม ขออนุญาตนะลูกค้าดูนี่ดิ เฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วอันนี้ก็คือถ้าใครขายงานเดทแล้วมาย้อนดูนะลูกค้าวีแนะนำเลยว่าเดทตัวนี้สวย ยิ่งมาเห็นงานจริงลูกค้ายิ่งจะชมว่าสวยจังเลยอย่างนี้เลยแหละ จริงนะลูกค้าดูนี่ดิแอดฟ้าดูดิ อุ้ยน่ารักเนาะเธอซูมสีเธอซูมสีเออเบลมาก เบลมากน่ารักมากลูกค้า น้องแพรป่ะย้ำรหัสรอบสุดท้ายให้พี่หน่อย
พอพานห้าห้าค่ะ
รหัสเต็มๆว่า
BLUE-A หนึ่งศูนย์หกค่ะ ลูกลูกรีวิวรับลูกนี้พอพานห้าห้าค่ะ
เออ พอพานห้าสิบห้านะคะ BLUE-A หนึ่งศูนย์หกนะคะลูกค้าขาเดรสแฟชั่นพรีเมียมป้ายบลูงานคัดหัวได้เยอะงานแฟชั่นมีออกแน่นอนลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นงานแบบออกราตรีออกสไตล์สาวแซบงานคาเฟ่มินิมอลสาวหวานนะคะคะรวมไปเลยนี่เห็นไหมงานป้ายห้อยก็มีออกลูกค้างานคลาสั้นขายาวรวมเนื้อผ้าไปทั้งหมดเลยลูกค้าไม่ว่าจะเป็นงานคอตตอนลินินโพลีเลยอนกำมะหยี่ผ้าซิ้วรวมทั้งหมดเลยลูกค้าอันนี้คือตอบโจทย์สำหรับลูกค้าอยากเล่นงานผ้าที่แบบไปคัดเสียน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นป้ายบลูได้เลยนะคะพอพานห้าห้า
อย่าแกล้ง
นะคะพอพานห้าสิบห้าลูกรีวิวยังว่างถ้าสนใจอยาก เอฟ เอฟ มาหลังบ้านได้เลยนะคะลูกค้าขาลูกใหม่มอม้า
ลูกใหม่มอม้าสามเก้า
สามสิบเก้าลูกใหม่มอม้าสามสิบเก้านะคะใครอยากได้ลูกใหม่ก็พิมพ์ลูกใหม่มาได้เลยนะลูกค้าขานะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้จบท้ายไปด้วยตัวนี้เนาะนะคะเดี๋ยวปิดท้ายไปด้วยตัวนี้เลยนะคะ BLUE-A หนึ่งศูนย์หกเออ BLUE-A หนึ่งศูนย์หกเดรสแฟชั่นพรีเมียมป้ายบลูนะคะ สวยมากเลยใครอยากได้นะแม่ก็ เอฟ มาได้เรื่อยๆเลยนะตัวนี้มีพร้อมส่งแน่นอนค่ะนะคะตัวนี้มีพร้อมส่งเรื่อยๆเลยนะคะงานเดรสสาวแซบนี่เห็นไหมตัวแม่ตัวมัมหรือจะเป็นสาวหวานแอบเซ็กซี่เล็กน้อยนะคะ นี่อันนี้คาเฟ่หวานๆเลยลูกค้าเบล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 สาวอวบใส่ได้นะลูกค้าประมาณหน้าเอ่ออกหน้าผ้าประมาณ อกหน้าผ้าประมาณสามแปดสี่สิบได้นะ ลูกค้าเนี่ยเห็นไหม สวยทั้งนั้นเลยอ่ะงานคัดหัวได้เยอะค่ะลูกค้าค่ะหรือจะเป็นงานแบบอย่างเงี้ยงานดอกเล็กดอกน้อยนะคะลูกค้าอันนี้ก็คือเอาไปลงตลาดนัดขายตัวละหนึ่งห้าเก้าได้เลยนะคะขายตัวละหนึ่งห้าเก้าได้เลยหนึ่งห้าเก้าถึงสองร้อยนะคะต้องไปคลีนนิดนึงนะลูกค้าต้องไปรีดนิดนึงนะลูกค้าค่ะอันนี้มาจากก้อนนะตัวนี้ผ้าลินินสวยมากสีเหลืองอืมโอเคไหมคะวันนี้ใคร เอฟ รายการไหนได้แล้วอย่าลืมโอนยอดให้วีด้วยเด้ออย่าลืมโอนยอดให้วีด้วยนะ ตัดยอดจองสามทุ่มนะลูกค้าขารีบรีบโอนมาได้เลยนะคะ ลูกค้าขารีบโอนยอดมาไว้ได้เลย ไม่ต้องรอแอดมินตอบนะคะ F รายการไหนได้แล้วก็ถ้าเป็นขนส่งอะลูกค้าค่ะถ้าเราจำค่าส่งได้แนะนำให้โอนยอดรวมมากับค่าของได้เลยนะคะ แนะนำให้โอนรวมยอดมากับค่าของได้เลยแอดมินจะได้แบบไม่ต้องรอแอดมินตอบเพราะว่าแชทค่อนข้างเยอะนิดนึง <laughs> นะคะแชทเยอะนิดนึงลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยววันนี้วีกับน้องๆขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ